คลิปนี้มาอยู่กับคีย์บอร์ด 100%นะครับ ที่นานๆทีเนี่ยจะได้มารีวิว ภายในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งาน สาย USB to Type C สวิตช์สำรอง 2 ตัว ที่ดึง keycap และสวิตช์และสุดท้ายเป็นตัวคีย์บอร์ดของเรานั่นเอง เจ้านี่คือ Thunderobot K104S นะครับ คีย์บอร์ดจะมาด้วย Layout ที่เป็น 100% 104 คีย์ ดีไซน์ก็จะมาด้วยสีขาวที่ตัดกับสีเทาเข้มตามแบบฉบับของแบรนด์นี้เลย การเชื่อมต่อเป็นแบบเสียบสายนะครับ และไฟ RGB ที่เขาให้มาเนี่ยดูดีมากๆเลย โดยเฉพาะตรงโลโก้ และในส่วนของ light bar ด้านล่าง เวลาวางบนโต๊ะแล้วไฟมันสะท้อนเนี่ยโคตรสวยเลย สามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้นะครับ มีมาให้เล่นถึง 16 โหมด และส่วนของ light bar ด้านล่างเนี่ยก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะ keycap วัสดุเป็น ABS Double Shot มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลย แต่ไฟมันจะทะลุแค่ภาษาอังกฤษนะ ในส่วนของสวิตช์ที่ใช้เป็น TR Blue Switch นะครับ เป็นประเภท clicky ก็จะมีความลั่นๆหน่อยตามสไตล์ของสวิตช์ประเภทนี้เลย ซึ่งถ้าใครไม่ชอบเนี่ยเขาก็มีสวิตช์แบบ linear อันนี้ก็ไปเลือกดูกันได้ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกัน รองรับการ hot swap นะครับเป็นแบบ 3 pin เนาะใครที่อยากได้สวิตช์แบบไหนเนี่ยก็ลองหามาเปลี่ยนดู และเหมือนเขาจะใส่โฟมซับเสียงตัวน้อยๆมาให้ด้วยนะเนี่ยด้านล่างก็จะปรับระดับได้ 2 ขั้นนะครับพร้อมยางกันลื่นมาให้ ถ้าใครสนใจนะครับพิกัดอยู่ที่เดิมเลยแล้วมาเจอกันใหม่ Have a good day people.